ทุกศาสนาจะมีความเชื่อเกี่ยวกับวันสำคัญ หรือกิจกรรมของศาสนาตนเอง เช่นเดียวกันกับวันคริสต์มาส 25 ธันวาคมของทุกปี เทศกาลแห่งการเฉลิมฉลองของชาวคริสต์ที่เชื่อว่าวันคริสต์มาสคือวันฉลองการเกิดของพระเยซูผู้เป็นศาสดาของผู้ที่นับถือคริสต์ทั่วโลก นอกจากจะเป็นวันสำคัญแล้วก็จะมีความเชื่อเกี่ยวกับวันคริสต์มาสหลายอย่างด้วยกัน แต่เรื่องที่บายครูออสจะบอกเล่าต่อไปนี้ เป็นความเชื่อด้านมืดของคริสต์มาสที่หลายคนยังคงไม่รู้ จะมีอะไรกันบ้างนั้น ก่อนรับชมช่วยกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันและรับชมรับฟังกันได้เลยครับ Krampus อสุรกายในตำนาน ความเชื่อนี้มาจากตอนกลางของยุโรปแน่นอนครับ เราทุกคนเคยได้ยินกันอยู่แล้วว่า เฉพาะเด็กดีมีความประพฤติเหมาะสมเท่านั้นที่ซานตาคลอสจะเอาของขวัญมาให้ โดยนั่งเลื่อนที่ลากโดยกวางเรนเดียร์8ตัวมาทางอากาศ แล้วจอดบนหลังคาบ้าน เข้าไปในบ้านทางปล่องไฟเพื่อเอาของเล่น หรือขนมมอบใส่ไว้ในถุงเท้าแดงที่แขวนไว้ข้างปล่องไฟ แล้วสำหรับเด็กไม่ดีครับ นอกจากจะอดของขวัญแล้ว ยังจะได้เจอประสบการณ์สยองที่จะต้องจดจำไปอีกชั่วชีวิตอีกด้วย เพราะนอกจากจะไม่ได้เจอนักบุญใจดีแล้ว จะได้พบกับปีศาจชื่อ Krampus มาเยือนในค่ำคืนนั้นแทน Krampus นั้นเรียกได้ว่าเป็นปีศาจที่มีทุกอย่างตรงข้ามกับซานตาคลอสโดยสิ้นเชิง ต้นกำเนิดของมันนั้นอยู่ที่แถบเทือกเขาแอนในยุโรป ร่างกายเป็นครึ่งแพะครึ่งปีศาจ ลักษณะคล้ายสัตว์ขนยาว เดินสองขา หางยาว ปลายหางเป็นพู่คล้ายหางวัว มีเท้าเป็นกีบแบบเท้าแพะ บนหัว มีเขาสองเขายาวแหลมโค้ง คล้ายเขาแพะ ในปากมีฟันแหลมน่ากลัว ลิ้นยื่นยาวออกมาได้เหมือนแส้ เพื่อเอาไว้ใช้ฟาดเด็ก มากับพร้อมโซ่ กระดิ่งที่ลากมาด้วย จนได้ยินเสียงกระทบทุกครั้งที่มันเดิน และยังถือไม้ทำจากกิ่งต้นเบิดมาหนึ่งช่อเพื่อเอาไว้ฟาดเด็กไม่ดีโดยเฉพาะ หลังจากตีเด็กอย่างโหดเหี้ยมทารุณจนสาแก่ใจแล้ว Krampus ก็จะเอาตัวเด็กยัดใส่กระสอบ แล้วพากลับไปยังที่หลบซ่อนของตน ที่เชื่อกันว่าอยู่ในนรกนั่นเอง เบนสนิกเกิลผู้ลงทัณฑ์เด็กซนแห่งวันคริสต์มาสตำนานทวีปยุโรป เบนสนิกเกิลหรือเพวสนิกเกิลเป็นที่รู้จักกันในชื่อของซานตาคลอสจากพุ่มไม้ เป็นสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติที่แสนน่ากลัวจากนิทานพื้นบ้านดั้งเดิมในฐานะของผู้ช่วยของซานตาคลอส ชื่อของมันได้มาจากลักษณะภายนอกที่มักสวมหนังสัตว์แทนเสื้อผ้า บางครั้งก็นุ่งห่มวัชพืช ใบไม้แห้งหรือใยแมงมุม มักดูเหมือนกับชายชราไว้หนวดเครา ใบหน้าผิดรูป เนื้อตัวสกปรกอย่างมาก มักสวมเขากวาง เขาวัว หรือกิ่งไม้แขวนโซ่และจุกนมของเด็กๆที่เบนสนิกเกิลจับมาได้ บนหลังสะพายกระเป๋าขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยขนมสำหรับวันคริสต์มาส ถั่ว เกาลัดและผลไม้อื่นๆอีกมากมาย มือข้างหนึ่งถือตะกร้าสำหรับใส่ขนม ส่วนอีกมือถือแส้ที่ใช้ลงโทษเด็กที่ประพฤติตัวไม่ดี เบนสนิกเกิลจะปรากฏตัวเพียง2ครั้งในเดือนธันวาคมคือวันที่ 6 ซึ่งเป็นวันของนักบุญนิโคลัส และในวันคริสต์มาสอีฟคือวันที่ 24 โดยจะเดินทางมาพร้อมกับซานตาคลอส ชายชราผู้แสนใจดี เพื่อมอบของขวัญหรือลงโทษเด็กซน เด็กๆที่ซนที่สุดจะสามารถสัมผัสได้ถึงการมาของเบนสนิกเกิล เมื่อราตรีมาเยือนก็จะเริ่มได้ยินเสียงบ่นพึมพำหรือเสียงลากโซ่ หลังจากนั้นเด็กซนก็จะรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นจากแส้ที่แผ่นหลัง ว่ากันว่ารอยแส้เหล่านี้จะยังคงอยู่เป็นเวลานานถึง2 สัปดาห์กันเชียวละครับ ลาเบฟาน่าหรือแม่มดแห่งคริสต์มาส หญิงชราที่เหาะเหินเดินอากาศไปแจกของขวัญให้กับเด็กๆ แทนการใช้รถลากแบบคลอสที่เราคุ้นเคยตากัน โดยตำนานแต่เดิมบางครั้งเล่าว่าเบฟาน่าเป็นผู้หญิงที่คอยให้การช่วยเหลือแก่3นักปราชญ์ในการค้นหาพระเยซู แต่หลังจากนั้นเธอปฏิเสธคำชวนร่วมเดินทางกับนักปราชญ์เพื่อกลับไปหาบุตรธิดา จากนั้นเธอกลับมารู้สึกเสียดายโอกาสและพยายามตามหาตัวนักปราชญ์อีกครั้ง ระหว่างการตามหาเบเฟนาเริ่มแจกขนมให้กับเหล่าเด็กทุกคนในอิตาลี โดยหวังว่าเด็กๆจะสามารถมอบตัวเป็นบุตรของพระเจ้า หรือก็คือพระเยซูนั่นเอง หลายๆ คนกล่าวว่าเบฟาน่าใช้ไม้กวาดในการเหาะเหิน เพื่อให้เห็นบ้านของเหล่าเด็กๆ เพื่อนำขนมและของหวานไปมอบให้ แต่ถ้าเป็นเด็กไม่ดีลักก็ให้ถ่านและกระเทียมแทนขนมของเธอครับ กรีล่า ยักษ์สีแห่งไอร์แลนด์ นางยักษ์สีตนนี้เป็นปีศาจชั่วร้ายที่สุดในนิทานพื้นบ้านไอร์แลนด์และเรื่องราวเกี่ยวกับความน่ากลัวของนางก็ยังคงถูกนำมาเล่าเพื่อข่มขวัญเด็กๆ ในช่วงเทศกาลอยู่ ซึ่งว่ากันว่านางใช้เวลาตลอดทั้งปีคอยเก็บรวบรวมข้อมูลจากเสียงซุบซิบเกี่ยวกับเด็กๆ ที่ทำตัวไม่ดีทั่วทั้งเกาะ และเมื่อฤดูหนาวมาเยือนนางก็จะออกเดินทางมาจัดการกับพวกเขา นางกรีล่ายังมีนิสัยชอบกินเนื้อเด็กที่ดื้อและซนด้วย และนางกินเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักอิ่มอีกต่างหาก และนางก็พบว่ามีเด็กดื้อให้นางจับกินมากมายไม่หมดไม่สิ้นทุกปี โดยนางจะจับเด็กพวกนี้ใส่กระสอบเก็บไว้แล้วค่อยนำไปต้มในหม้อรวมกันเป็นสตูหม้อยักษ์ทีเดียว ซึ่งอาหารอันโอชนี้ มีปริมาณมากพอที่จะทำให้นางกรีล่าอิ่มหนำไปตลอดจนถึงฤดูหนาวครั้งหน้าทีเดียว ยูนแคส แมวดำยักษ์ล่าสังหารผู้คนที่ไม่ได้รับเสื้อผ้าเป็นของขวัญในวันคริสต์มาสยูนแคทเป็นแมวในตำนานของประเทศไอร์แลนด์ที่จะปรากฏตัวในช่วงเทศกาลคริสต์มาส มันเป็นแมวดำขนาดยักษ์ บางตำนานว่ามันตัวใหญ่กว่ามนุษย์หรือบางครั้งก็ใหญ่กว่าบ้านเสียอีก ดวงตาเรืองแสงในความมืด ยูนแคทท่องไปในโลกของมนุษย์เพื่อกินคนในที่ไม่ได้รับเสื้อผ้าเป็นของขวัญคริสต์มาส โดยซ่อนตัวอยู่ในหิมะ ตามชนบทหรือเดินไปตามเมืองต่างๆ หลังวันคริสต์มาสอีฟ โดยมองเข้าไปในหน้าต่างเพื่อดูว่าเด็กๆ ได้รับเสื้อผ้าใหม่หรือเปล่า เมื่อพบเหยื่อที่เข้าตา มันก็จะคอยหาจังหวะเล่นงานเหยื่อที่ตรงกับเงื่อนไขอย่างไม่รู้ตัว โดยกรงเล็บอันทรงพลังและฟันอันแหลมคมมันสามารถสับร่างของผู้ใหญ่ให้กลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยได้อย่างง่ายดาย ถ้าหากเหยื่อเป็นเด็กก็จะทำการกลืนกินทั้งตัวในคำเดียว เชื่อกันว่ายูนแคทเป็นสัตว์เลี้ยงของยักษ์กรีล่า ซึ่งเรื่องเล่านี้น่าจะถูกนำมาใช้เพื่อหลอกให้เด็กๆ ประพฤติตัวให้ดีพร้อมกับขยันทำงานช่วยครอบครัว เพราะคนที่ทำงานจนแล้วเสร็จก่อนวันคริสต์มาสจะได้รับของขวัญเป็นเสื้อผ้าใหม่ จนไม่กลายเป็นเป้าหมายของยูนแคทนั่นเอง อย่างไรก็ตาม คริสต์มาสเป็นความเชื่อพื้นบ้านที่เล่าสืบต่อกันมาเพื่อสั่งสอนให้ทุกคนเป็นคนดี มีความรักกับเพื่อนมนุษย์ รับผิดชอบได้ในคราวเดียว สุดท้ายนี้บายครูออสขอให้เพื่อนๆทุกคนร่วมกันเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสกันอย่างมีความสุขครับ